เอาละครับก็สวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้ก็อยู่เกม Hotel ฮะเดี๋ยวนะเซิร์ฟจะมารีอะไรตอนนี้ครับทุกคนโอ้โหสภาพโอเคครับทุกคนครับโอเคผมกลับมาแล้วหลังจากที่เมื่อกี้นี่ผมดันมาเปิดคลิปตอนเซิร์ฟกำลังรีพอดีคือเมื่อกี้เหมือนจะมีปัญหาแบบว่าเกมแบบว่าเห็นน้องๆเขาบ่นกันว่ารีไซเคิลขายของแล้วไม่ได้เงินนะฮะก็เลยแบบว่าเซิร์ฟก็เลยแบบว่ารีแบบว่าด่วนเลยนะฮะทุกคนครับเอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยก็มีแค่นี้ครับเฮ้ไม่ใช่โอเคครับทุกคนครับก็สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการนะครับวันนี้เนี่ยผมก็อยู่ที่ชายหาดนะครับของ
Okay.
Hotel Hideaway ของเรานะครับหน้าตาก็เหมือนเดิมนะฮะอะไรต่างๆเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันมีคุกกี้เยอะจังอะทุกคนเดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าเขาเอาคุกกี้เรามาขายนะฮะทุกคนครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมกันเลยดีกว่านะฮะว่ามีอะไรเข้ามาบ้างในช่วงนี้นะฮะมาผสมมันเลยอ๋อมีเซตของแบบว่ารีไซเคิลสีเขียวนะครับตู้เขียวนั่นเองนะครับโอ้โหชุดเท่มากเป็นชุดห้าดาวด้วยนะฮะแล้วก็มีรางวัลสองเท่าด้วยอุ้ยผมได้ไปหมดแล้วว่ะทุกคนดูดินะฮะในตู้รีสีส้มนะผมได้ไปหมดแล้วนะฮะพวกชุดห้าดาวนะฮะฮูดปุกปุยโค้ดหนาวชาวเขาโอ้โหผมได้ไปหมดแล้วว่ะแบบได้หมดแล้วว่ะทุกคนคือหลักๆเลยคือของได้ไปหมดแล้วว่ะนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ล็อบบี้โอเอซิสกันเลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรเข้ามาบ้างนะฮะอย่างแรกเลยสิ่งที่ขาดไม่ได้คือการขายของของเกมนะฮะโอเคไหนรถเข็นมีอะไรเข้ามาเอ่ยเฮ้ย oh my god fucking guy เกมทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะทุกคนคือผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าคือกว่าผมแบบจะได้มาอะไรเงี้ยผมรีไซเคิลผมแบบทำทุกวิถีทางเพื่อจะให้ได้ชุดคุกกี้เออคือคือผมเป็นอะไรวะก็ไม่ขนาดนั้นครับทุกคนแต่ก็ถามว่าเสียดายไหมก็คือเสียดายคือแบบว่าคือผมรีแบบว่ากว่าจะได้อ่ะทุกคนทุกคนก็น่าจะรู้ใช่ปะคือคลิปที่ผ่านๆมานะฮะทุกคนก็รู้ว่าผมแบบว่ากว่าจะได้ชุดคุกกี้แล้วผมแบบว่าอยากได้มากเอาเป็นว่าก็แอบเสียดายละกันแต่ไม่เป็นไรนะฮะก็ไม่เป็นไรเอามาขายก็อืม นั่นแหละครับโอเคผมมาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรเข้ามาบ้างตอนนี้ก็มีฮูดจิตวิญญาณนกฮูกนะฮะก็ราคาเก้าร้อยเพชรนะครับส่วนอันนี้ก็ผมได้ไปแล้วนะฮะฮูดจิตวิญญาณนะฮะได้ได้ไปแล้วเนาะแล้วก็ฮูดจิตวิญญาณหมีนะครับอันนี้ก็เก้าร้อยเพชรนะครับผมยังไม่ซื้อละกันเดี๋ยวเราดูก่อนว่ามีอะไรถูกกว่านี้บ้างนะครับโอ้อย่างอื่นได้ไปแล้วนะครับมาดูส่วนหัวบ้างผมมั่นใจเลยว่าผมเปิดไปแล้วเนี่ยผมเจอหัวคุกกี้แน่นอนเฮ้ยไม่เฮ้ยหูสัตว์คริสตัลไม่นะทุกคนครับคือของ rare มากแล้วคือคุณเกมเอามาขายมันก็ไม่ rare หรอกครับทุกคนแต่แบบว่ามันออกยากนะเออนะมันเป็นของในรีไซเคิลนะมันออกยากมากเลยนะหัวคุกกี้เนี่ยเอ้ยไม่อยากจะพูดเลยนะฮะพูดแล้วแบบเสียจุงเสียใจอะไรอย่างงี้นะครับตอนนี้ก็มีหัวอ่าสัตว์คริสตัลเข้ามานะครับเป็นของห้าดาวแล้วก็หัวคุกกี้ขนมปังขิงกรอบ เฮ้ยเสียใจ นี่ครับโอเคไม่เป็นไรนะครับส่วนหัวกลมๆซันต้าเนี่ยรู้สึกว่าปีที่แล้วเนี่ยจะเข้ามาในกระเป๋านะครับส่วนปีนี้ก็ตาม step นะฮะเข้ามาขายนั่นเองแล้วก็ส่วนราคงราคาผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะโอเคแล้วก็มีหมวกหน้าหนาวอบอุ่นนะครับห้าร้อยห้าสิบเพชรแล้วก็หมวก bonnet ฤดูหนาวนะครับแล้วก็ราคาห้าร้อยห้าสิบเพชรนะครับก็มาซื้อกันได้นะครับต่อไปเป็นส่วนของกางเกงกางเกงโอเคเรามีหมดแล้วรองเท้ามีหมดแล้วนะฮะรองเท้าก็มีหมดแล้วอุ้ยเฮ้ย what คืออะไรก้าวห่างคริสตัลออกโคตรยากเลยนะเว้ยอันนี้ผมผมบอกเลยทุกคนแบบโอ้โหซื้อซะนะฮะไหนๆก็มาขายแล้วก็มาซื้อกันซะนะฮะทุกคนบอกเลยว่ามันมันมันสวยมากๆนะครับเป็นอีกหนึ่งปีกหนึ่งหางนะที่ผมแบบว่ารู้สึกชอบใส่มากๆนะครับนะครับก็มาซื้อกันนะฮะทุกคนครับบอกเลยว่าสวยมากๆโอเคมีหน้ากากจิตวิญญาณนกฮูกนะครับราคาสี่ร้อยเพชรนะครับแล้วก็หน้ากากจิตวิญญาณกวางราคาสี่ร้อยเพชรเหมือนกันนะครับแล้วก็หน้ากากจิตวิญญาณหมีนะครับมาทุกสารสัตว์เลยครับทุกคนครับแล้วก็ราคาสี่ร้อยเพชรนะครับก็สามารถมาซื้อกันได้นะฮะนี่ไงมีแว่นตาเป็นรอยด้วยนะครับราคาสี่ร้อยห้าสิบเพชรเนาะอันนี้เท่ดีนะครับมีความฟุ้ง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 ฟิงฟิงด้วยนะฮะทุกคนผมจะพูดติดขัดทำไมเนี่ยปีกเกตหิมะก็มีนะครับราคาห้าร้อยเพชรเนาะว้าวมาสักทีนะฮะต้องบอกเลยว่าหิมะถล่มเนี่ยเป็นแบบว่าเอฟเฟกต์ออรงออร่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมขออนุญาตซื้อเลยแล้วกันราคาก็หกร้อยห้าสิบเพชรนะครับอืมหน้าตาดูดีเลยทีเดียวนะครับในส่วนของหน้าตาเมคอง makeup ตาคิ้วอะไรอย่างงี้ก็มีเป็ดเข้ามาด้วยนี่หว่านี่ฮะเป็ดเพนกวินราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน ทองนะครับซื้อไปเลยนะฮะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบๆด้วยเห็นอะไรแวบๆด้วยครับแต่ผ่านไปก่อนขออนุญาตซื้อก่อนละกันนะฮะราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน ทองนะครับอันนี้ก็ สองหมื่น ทองขนมวันหยุดหวานเจี๊ยบนี่ฮะซื้อเลยละกันอ่ามีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหมไม่มีแล้วนะครับโอเคส่วนเฟอร์นิเจอร์นะครับผมขออนุญาตซื้อเลยละกันหัวใจขนมปังนะครับเอาไว้ติดผนงผนังราคาก็สองร้อยเพชรนะครับสามอย่างเลยนะครับสองดาวนะฮะวอลเปเปอร์วอลเปเปอร์หรอเออผมจะซื้อดีไหมนะหิมะตกเบาๆเดี๋ยวขอผ่านไปก่อนละกันนะครับโอเคขอผ่านไปก่อนเลยเนาะเอ่ออืมกรอบโปรไฟล์ขอผ่านก่อนแล้วกันนะตอนนี้ผมเหลือ สามพันห้าร้อย เพชรนะฮะแน่นอนว่าผมซื้อแน่นอนนะครับซื้ออะไรดีอ่าขออนุญาตซื้อเลยแล้วกันนะฮะปีใหม่ทั้งทีนะครับเราต้องซื้อกันหน่อยนะฮะเพราะว่าปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะทุกคนเนาะต้องต้องจงต้องจัดกันหน่อยแล้วนะฮะขออนุญาตซื้อเลยมาชวบซื้อเลยมีอะไรอีกซื้อซื้อซื้อนะครับซื้อไปเลยเออซื้อไปมีอีกไหมงบสามร้อยเพชรโอเคสามร้อยเพชรหมดแล้วนะครับต่อไปเราไปอัปเดตเฮ้ยรู้สึกว่าวอลมอเรามีโอ้โหวอลมอมีอัปเดตเข้ามาด้วยนะฮะว้าวชุดสวยมากนะฮะโอเคเดี๋ยวมาว่ากันร้านวอลมอนะฮะเอ้ยเดี๋ยวผมซื้อเลยดีกว่านะครับขออนุญาตซื้อร้านวอลมอเลยแล้วกันนะฮะมามีอะไรอีกโอเค สวยมากหมวกไหมพรมนะฮะอุ้ยตัวนี้เท่เท่จัดเฮ้ยเท่จัดนะฮะเท่ไม่ไหวมีกระเป๋ามาด้วยนะครับกระเป๋าสะพายข้างเนาะอู้นี่ไงผมว่าละ ผมหาไม่เจอตัวนี้นะฮะคลิปที่แล้วที่ผมแบบว่าหาที่หาดนั่นเองนี่ฮะคลิปนี้เจอแล้วนะครับน้องๆทุกคนพี่เจอแล้วนะครับต้องขอบคุณน้องๆที่คอมเมนต์บอกพี่มากนะครับโอเคส่วนคอลเลคชันนะครับในกระเป๋าของเรานะครับผมบอกเลยว่าคลิปนี้ผมไม่ได้มาทำกระเป๋าอะไรต่างๆนะครับผมไม่ได้มาสุ่มกระเป๋านะคลิปนี้แต่ผมจะมาอัปเดตนะฮะแต่หลักๆเลยคลิปนี้ผมจะบอกว่าผมจะมาเปิดเฟอร์นิเจอร์นั่นเองนะฮะคลิปนี้เราจะมาเปิดเฟอร์นิเจอร์กันนะเฮ้ยเซตเจ้าทานน้ำแข็งเรามาแล้วนะครับผมบอกเลยว่าปีนี้ผมจะปิดนะครับแต่ยังไม่ใช่คลิปนี้คลิปนี้ยังนะครับคลิปนี้จะเราจะทำแบบว่ารีไซเคิลเอ้ยไม่ใช่คลิปนี้เราจะแบบว่ามาเปิดกับไอเปิดเฟอร์นิเจอร์นะฮะโอ้โหคลิปนี้บอกเลยว่าพูดผิดพูดถูกนะครับต้องขออภัยนะฮะโอเคนะฮะนี่ไงเขากวางดรูอิดนี่ฮะเราได้ไปแล้วผมเข้ากับเทศกาลอันนี้เฮ้ยของขวัญเซอร์ไพรส์ขั้นสุดยอดนะครับสวยมากเฮ้ยเสื้อปกเสื้อคลุมเคป๊อปอุ่นในฤดูหนาวนะครับมีความแบบว่ากูอินเตอร์นะสวยงามนี่ไงริบบิ้นพันเท้านะฮะสี่ดาวสวยงามมากโอเคคลิปนี้อย่างที่บอกครับทุกคนครับเราจะมาเปิดเฟอร์นิเจอร์นะครับผมบอกหลายๆคนแล้วแบบผมจะมาแบบว่าทำห้องนะฮะผมจะมาทำห้องแบบจริงจังแล้วนะครับทุกคนครับโอเคเรามาดูของกันว่ามีอะไรเข้ามาบ้างนะครับบ้านเมืองเขตร้อนห้าดาวแบบรักนะครับบอกเลยว่าออกยากมากนะครับสี่ดาวต้นกล้วยวันหยุดนะครับแล้วก็ต้นกล้วยวันหยุดแบบรักนะครับอันนี้สี่ดาวนะฮะส่วนอันนี้ผมได้ไปแล้วสระน้ำสูบลมเนาะสามดาวก็จะมีต้นปาล์มเกาะล้างแบบรักนะครับแล้วก็ snowman นะครับแล้วก็จะมีพวงมาลัยเขตร้อนด้วยนะสองดาวก็จะมีเอ่อฟลามิงโก้นะครับแบบรักนะครับแล้วก็ชาดอกชบานะครับแล้วก็เปลือกหอยประดับนะครับหนึ่งดาวก็จะมีอาร์ลอสคอนดอร์นะฮะแล้วก็จะมีสับปะรดประดับนะฮะแล้วก็สับปะรดประดับแบบลักนะครับโอเคเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเดี๋ยวคลิปนี้เรามาเปิดกันเลยก่อนนะครับมาเอ้ยมาว่ะเปลือกหอยมาว่ะสวยงาม มา ต้องมาแล้วฮะคลิปนี้ผมบอกเลย เฮ้ยสองดาวเรามาแล้วฮะ สวยครับสี่ดาวเรามาต้นกล้วยเรามานะฮะต้นกล้วยแบบหน้าแบบล็อบบี้นะฮะ มา เอ้ยรักเรามาสองดาวรักมานะฮะ สวยงามมากนะครับ คือผมบอกเลยว่าถ้าผมได้ เฟอร์นิเจอร์ที่ซ้ำมาแล้วผมเอาไปขายเป็นเพชรนะครับผมจะเอาไปซื้อของใน อ่ารถเข็นให้หมดเลยนะครับนะต้องบอกน้องๆอย่างนี้ก่อนนะฮะมาฮะห้าดาวยังไม่มานะครับสี่ดาวเรามาหนึ่งชิ้นแล้วอุ้ยมาแล้วครับทุกคนมาอีกหนึ่งแล้ว มา เปิดเรื่อยๆเลยนะฮะจังหวะนี้ ของเรามีเยอะนะฮะ มา ฟึบ ฟึบอุ้ยสามดาวมาฮะ สวยงาม ชวบ ชวบโอ้โหไม่มา มาเปล่ามาเปล่าจังหวะนี้มาเปล่ามาไหมไม่มานะฮะโอเค อุ้ย เราขาดสามดาวลักอุ้ยสามดาวธรรมดาก็ยังก็ยังไม่ได้เหรอวะเนี่ยห้าดาวยังไม่มาเลยนะฮะสี่ดาวเราขาดของลักอย่างเดียวเนาะมา มาไหม ผมจะอัพแล้วฮะทุกคนครับขาดอีกแค่หนึ่ง หนึ่งคะแนนหนึ่งเวลนะฮะ ขาดอีกแค่หนึ่งคะแนนเองผมจะอัพแล้วว่าสองร้อยห้าสิบมีหรือเปล่านะ ราคาสองร้อยห้าสิบโอ้โหนี่สามร้อยหรอ เฮ้ยผมจะหาเพชรมาจากไหนดี สองร้อยห้าสิบผมขออนุญาตดูที่ร้านค้าก่อนแล้วกันนะฮะ ร้านค้ามีอะไรที่ถูกๆไหม สองร้อยห้าสิบมีไหมอุ้ยนี่ไงสองร้อยจัดไปยูฮู ว้าวทุกคน เราก็มาที่เวลสีแดงแล้วเนาะตอนนี้โอ้โหอีกแค่ เวลเดียวนะฮะเราก็จะไปเป็นแบบว่าสวยๆแล้วว่าผมไม่รู้กันเขาเวลอะไรนะฮะโอเค